สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money พี เอ เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ เราจะมาในของตัวแอป HiSee กันนะฮะ เนื่องจากว่าตัวแอปนี้นะครับ ระบบในการถอนเงินต่างๆ เขาได้ทำการมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อัปเดตในของเวอร์ชันต่างๆ มาในของการถอนเงินนะ และมีการเปลี่ยนแปลงในของค่าในการใช้ในการถอนเงินด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ผมก็เลยจะมาทำการถอนดูว่าในของตัวแอปเนี่ยยังจ่ายกันอยู่ไหม และอีกอย่างหนึงก็คือยังน่าเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปทำการถอนดูกันก่อนนะเมนูในการทำงานต่างๆ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังละกันนะครับ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าในของตัวแอปเนี่ยยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับให้เรามาตรงที่ในของหน้าของฉันนะครับ แล้วก็ไปตรงที่ถอนเงินนะครับตรงถอนนะจำนวนเหรียญของเรานะครับ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะมันจะสามารถถอน สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันใช้เพชรแค่ เอาเขามีการเปลี่ยนแปลงมาใหม่อีกแล้วนะฮะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อืม วันนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนเป็นแบบนี้มันยังจ่ายเงินกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เลยจะมาลองมาทำการถอนเงินให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเราทำการถอนเงินนะครับ เขาจะบอกว่าต้องรอภายใน สาม วันนะ เงินถึงจะเข้านะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถทำการถอนได้แค่ สามสิบ บาทนะครับ ใช้เนี่ยของเหรียญน่ะ คือผมมีถึง สี่ร้อย บาทเลยนะ แต่เพชรนะครับ มันใช้เยอะมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรได้แค่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ผมได้แค่หนึ่ง ผมมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร มันใช้ตั้ง หนึ่งพันสองร้อย เพชร ซึ่งมันใช้เยอะมาก แล้วก็เพชรมันหายากกว่าหาเหรียญอีกนะ พูดตรงๆก็คือตกลงเพชรเป็นเงินหรือว่าเหรียญเป็นเงินกันแน่เนี่ยในของตัวแอปนี้นะครับ จริงๆอ่ะก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้มันใช้เพชรในการอ่าถอนพร้อมกับเหรียญเนี่ยมันใช้เพชรไม่เยอะนะครับ ก็เลยถือว่ายังหาเหรียญแล้วก็ยังหาเงินได้จากในของตัวแอปนี้อยู่ แต่ว่ามันใช้เพชรเยอะมากเลยนะ ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนมาใช้เยอะมากนะครับ จนแบบว่าโอ้โหมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะอ่ะเดี๋ยวทำการถอน สามสิบ บาทเลยนะ ก็กดถอนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็กดส่งเข้าไปนะ ก็จะมีในของช่องในการอ่าใส่ในของเบอร์โทร True Money Wallet ของเรานะ วิธีในการถอนผมก็ได้ทำเอาไว้ให้ละ แต่อันนี้คือผมจะมาลองเช็คดูว่ามันยังจ่ายเงินกันอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังน่าเล่นกันอยู่ไหมนะ สถานะของผมในณตอนนี้ก็ถือว่ากำลังถอนครับอ่าเมื่อก่อนที่ผมถอนก็คือ สิบ บาทตรงนี้แล้วก็ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเนี่ยคือมันใช้เพชรค่อนข้างน้อยนะ มันไม่ได้ใช้เพชรเยอะนะครับ ก็เลยถอนจำนวนเยอะๆได้ แต่ตอนนี้ก็คือมันเปลี่ยนจากเพชรใช้เพชรน้อยๆกลายเป็นใช้เพชรเยอะๆ มันก็เลยถอนเงินค่อนข้างยากนะครับ เพชรมันหายากอยู่แล้วนะ ก็เลยโอ้โห คือถอนแทบจะไม่ได้เลยอะพูดตรงๆ ก็รอดูนะครับว่าเงินจะเข้าไหมนะครับ ผมถอนวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที จำนวน สามสิบ บาทนะครับ เข้าในของ True Money Wallet นะฮะ เห็นไหมเนี่ยโหเพชรคือหมดไปเยอะมากนะครับ จนไม่แน่ใจว่าจะถอนได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือมันยังจ่ายกันอยู่ไหมนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประวัติการถอนของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ โอเค ก็ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าในของตัวแอปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในของแต่ละเมนูกันว่าในของตัวแอปนี้มันน่าเล่นไหมนะครับ แล้วก็คือแบบว่ามันหาเพชรอะ ช่องทางในการหาเพชรอะ ซึ่งมันหาได้ยากมาก ดูครับ โบนัสตรงนี้เพชรคือนี่ วันหนึ่งได้แค่ห้าเพชรอะ คือมันกะจะไม่ให้เราเลยนะ ส่วนในของการเช็คอินนะครับ เช็คอินรายวันก็คือได้เพชรอยู่นะ แต่ก็มันก็ไม่ได้เยอะนะ มันได้น้อยมากนะ หนึ่งเดือนได้แค่ประมาณเท่าไหร่ อ่า สองร้อยสิบห้าเพชร เออ หนึ่งเดือนได้แค่สองร้อยสิบห้าเพชร ถือว่ามันได้ยากมากนะครับ ถ้าเชิญเพื่อนล่ะนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนเราจะได้ อ่า เพชรไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ เชิญเพื่อนได้แค่ ห้าสิบ เพชรเองอะ ต่อคนน่ะ ซึ่งทุกคนมันไม่เชิญเพื่อนกันอยู่ไหม ก็นั่นแหละนะครับ คนเขาเชิญเพื่อนกันไม่ค่อยได้กันอยู่แล้วนะครับ มันใช้จากการหาเพชรนี้ถือว่าได้ยากมาก ต้องขอพูดให้ทุกคนเลยนะครับ ว่าในของตัวแอปเนี่ยมันไม่น่าเล่นแล้วนะ และส่วนเงินที่ผมถอนไป สามสิบ บาทนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะ ก็พูดตามที่ผม อ่า จากความรู้สึกของผมเลยนะ ว่าในของตัวแอปเนี่ยมันก็ไม่น่าเล่นละนะครับ ไม่น่ามาทำละนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เพชรในการถอนเงินเยอะเกินไป เพราะว่ามันจะเปลี่ยนยังไงมันก็เปลี่ยนอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในของคงที่อ่ะเนาะ คือเนี่ยเมื่อก่อนคือมัน อื้อหือ เมื่อก่อนคือมันน่า น่าเล่นนะครับ แล้วก็ยังถือว่าใส่ฟรีอ่ะที่ไม่เชิญเพื่อนอ่ะ ก็ถือว่ายังถอนได้อยู่นะ มีโอกาสถอนได้ แต่ว่าตอนนี้คือโห คนที่ไม่เชิญเพื่อนในโอกาสในการถอนเงินทีว่านี่ถือว่ายากมากเลยนะ ส่วนเงินที่ผมถอนไปในของ สามสิบ บาทก็ยังไม่เข้าในของ True Money Wallet เดี๋ยวถ้าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตต่อจากนี้กันเลยละกันนะครับ
ในณตอนนี้นะครับเรามาทำการดูในของประวัติการถอนเงินกันนะครับ ก็จะเป็นวันเดียวกันที่ผมได้ทำการถอนนะ ดูว่าเงินเข้าหรือยังนะฮะเพื่อทำความเข้าใจหรือเช็คว่าในของตัวแอปนี้ยังจ่ายกันอยู่หรือเปล่านะฮะนี่เลยเรามาดูประวัติการถอนนะ ก็ตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้กันเลยนะฮะก็เราได้ทำการถอนเงินไปนะครับ ตรง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสามนาที ก็ถือว่าถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับ ในของตัวแอปนี้ก็ยังจ่ายตามปกตินะครับ ใครที่จะทำก็ทำนะนะ <laughs> ตามนี้ละกันนะครับ เพราะว่าผมถอนก็ยังถอนเงินได้นะในของ สามสิบ บาทนะครับ ใช้เวลารอประมาณ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมรอประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าเงินเข้า ส่วนถ้าของใครที่รอประมาณนี้แล้วเงินไม่เข้าก็ต้องรอให้ครบประมาณ สาม วันนะ แต่ก็ตามที่ผมบอกไว้เลยแหละนั่นแหละนะครับว่าในของตัวแอป HiSee เนี่ยมันก็ไม่เคยน่าทำแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะหรือก็คือเยอะเกินไปอ่ะ มันเยอะมากนะครับ เพราะว่าการหาเพชรเนี่ยมันหายากมากเลยนะ วันหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถหาได้ได้แค่ห้าเพชรเท่านั้นนะ แล้วก็ห้าเพชรเนี่ยมันก็ไม่ได้หาง่ายนะฮะ เงื่อนไขของเขานี่ก็ตามนี้กันเลยนะ ดูโฆษณาห้าครั้งนะครับ แล้วก็ดูข่าวอ่าสิบครั้งเนี่ยเราได้แค่ห้าเพชรนะครับ จากการล็อกอินรายเดือนนะครับ เราสามารถได้เพชรได้สูงสุดถึง สองร้อยสิบห้า เองนะครับ จากการเชิญเพื่อนหนึ่งคนได้แค่ห้าสิบเองนะ ห้าสิบเองนะ คนนึงได้แค่ห้าสิบอ่ะ เพราะว่าเราเชิญเพื่อนอ่ะ เราก็เชิญไม่ค่อยได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นอ่ะมันก็เลยได้ค่อนข้างยาก ส่วนใครที่จะทำต่อก็สามารถทำต่อได้เลยนะครับ แต่ใครที่จะไม่ทำก็เลิกทำได้เลย ลบแอปทิ้งได้เลย ผมพูดเอาไว้เลยว่าในของตัวแอปนี้มันไม่น่าทำละนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ทุกคนดูในของเงินที่ผมถอนแล้วเงินเข้าในของ True Money Wallet กันเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นยอดเงินนะครับสามสิบ บาทนะครับที่อ่าเขาได้ทำการโอนมาหรือว่าเขาจ่ายมาให้ผมนะสามสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าอ่ะเข้าจริงนะครับ ผ่านมาแล้ว สี่สิบสาม นาทีประมาณนี้นะฮะ แต่เรามาเช็คดูในของอ่าประวัติเงินเข้ากันก่อนนะครับสามสิบ บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นของค่ายเดียวกันของ Payerman นะครับสิบ นี่เลยนะครับสามสิบ บาทนะครับปุ๊บนี่ก็ถือว่านี่ครับจำนวนเงินที่ผมได้รับมานะ เงินเข้านะครับใบสองเอ้ยใบหนึ่งนะครับอ่าหกนาทีใช้เวลารอประมาณสองชั่วโมงนะตามที่ผมบอกไว้ในของตัวแอปนี้ผมรอนะครับ ก็ถือว่ายังจ่ายเงินตามปกตินะ แต่แอปมันไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเก็บเพชรเยอะเกินไปนะ ตอนแรกมันใช้เพชรไม่เยอะไง ก็ถือว่ายังเป็นแอปที่น่าเล่นแล้วก็ยังน่าหาเงินฟรีอยู่ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาปรับมาใช้เพชรในการถอนเงินมันเยอะเกินไป สี่พันห้าร้อย เลยนะ มันเยอะมากเลยนะ วันหนึ่งเราได้แค่ห้าเพชรอะถ้าสำหรับสายฟรีจริงๆนะ คือได้แค่นี้ซึ่งมันน้อยมากนะครับ ไม่มีโอกาสในการถอนเงินได้เลยนะครับ ในของตัวแอป HiSee นี้ ก็ประมาณนี้เลยละกัน ใครที่จะทำต่อก็ทำได้เลย ส่วนใครที่ไม่ทำแล้วก็สามารถลบแอปพลิเคชันนี้ทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าอ่ามันไม่ค่อยน่าทำ แต่การถอนเงินเนี่ยยังถอนได้ไหม ก็ยังถอนได้นะครับ ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ผมก็มาทำการอัปเดตข่าวสารในของตัวแอป HiSee นี้อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับ หลังจากที่เขาทำการอัปเดตมาใหม่นะครับ อ่าก็ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยละกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ